ัดีคไม่ได้เตรียมตัวเต็มใจเลยแล้วเนี่ยไม่คิดว่าจะมาจาพร้อมไหมครับก็พร้อมเลยคุณดิวตอนวนี้เรา้อให้ะคในเรื่องอะไรบ้างก็ในเรื่องเรื่องเรื่องุกเรื่อง มันเยอะมากแล้วดูก็แบบภาษามันยากอะเนาะแล้วก็ในเรื่องตามที่ทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าว่ามันเกิดขึ้นเพราะงั้นการที่ดูเรื่องของน้องเป็นตัวตรงตัวที่ว่าก่อนหน้านี้เรารับรู้รับทราบมาตั้งแต่ไหนไงบ้างครับเรื่องนี้จริงๆในรายละเอียดอะไรตรงนี้นะคะ่ะมันก็เป็นรายละเอียดที่ที่ดิวอะพูดไปหมดแล้วแหละ ในคลิปวิดีโอถูกไหมแล้วก็ในรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดอ่ะดิว่าในสิ่งที่ดิวให้การกับทางตํารวจมันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ประมาณหนึ่งแล้วแหละ<ม>ก็เดี๋ยวให้กระบวนการทําวิธีของมันไปละกันเนาะ<ม>ใช่<ม>เพราะว่ามันการที่มันตั้งยืดยาวพูดกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคะะมันก็แจ้งเพิ่มอะไอะไรนะคะแจ้งเพิ่มหมายความว่าแจ้งความเพิ่มเติม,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 ม ก็ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้ได้ไแจ้งไปก็ตามที่เคยให้ไปเลยแล้วก็วันนี้ก็คือมายืนยันอย่างเป็นทางการแบบถูกต้องที่นี่ใช่ครับซึ่งมาเรามาอะไรนะพยายามเส็จแล้วดิวว่าในรายละเอียดในรายละเอียดเกี่ยวกับรูปคดีอะแล้วก็ภาษาต่างๆ เพื่อความเป๊ะแล้วไม่พลาดเคลื่อนนะคะไว้เดี๋ยวถ้าทางนะะักข่าวมีโอกาสเดี๋ยวถามทางพี่ตุ้มเขาเองเลยนะคะ<ม>ก็ก็ก็น่าจะเป๊ะที่สุดแล้วอยากถามสิ่ผขการาพูดเรื่อ้กาดูมันเป็นที่อของการที่ทำลายร่างกายในวันนั้นในตอนนั้นอย่างเดียวดีไหมครับดิว,ว่าดิว,ว่าในในเหตุผลของการที่ออกมาพูดในเรื่องทั้งหมดอะเอาตรงๆมันไม่ใช่ <c oughs> ดิว่ามันคือถ้าดิวตอบตรงๆเลยคือมันเป็นภาวะทางจิตใจดิวมากกว่าที่วันนี้มันอาจจะอยู่ในโหมดที่ว่าจิตใจมันค่อนข้างแข็งแรงพอแล้วที่ควรจะพูดอะไรแล้วต้องพูดอะไรถามว่าในเรื่องการโดนทำลายร่างกายมันเป็นต้นเหตุไหมมันก็ ใจเราบางทีมันไม่สามารถตอบมาเป็นคําพูดได้อย่างละเอียดให้ทุกคนเข้าใจได้หรอกแต่ดิวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเหตุและผลแล้วมันมีที่มาที่ไปในในใน,ในแบบของมันอยู่แล้วส่วนในเรื่องของคดีค่ะก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวดิวอคุยกับทนายหรืออะไรที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันที ใช่เดี๋ยวค่อยอัพเดตคอะไรทำให้คนดิวมั่นใจคุณเบนซ์อยู่หัวหัวระดับของมิก์มาเก็แบบก็ก็ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละมันก็เนอะก็ตรงก็ประมาณนึงอ่ะตอนนีมีการพูดเรื่องนี้มีการพูดคุยรายละเอียดกับคุณเบนซ์หรือคนอื่นมาก่อนไหมคะไม่ไม่ค่ะ อย่าถามคําถามอะไรที่ทําให้จะแบบเป็นอันตรายได้ปาร์กจริงๆกลัวมากเลยเนี่ยแล้วก็ไม่รู้มีดิวพูดจริงดิวก็ไม่ได้มีแบบดิวก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอหนักข่าวขนาดนี้ถ้าดิวรู้อย่างเงี้ยดิวคงเอาทนายมาด้วยไงแล้วบางคําถามบางคําตอบดิวก็ต้องแบบรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกคนจริงๆแล้วดิวก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบปกติอะถ้าทุกคนทํางานกับดิวหรือเคยถามคําถามดิวอะดิวตอบทุกคําตอบอยู่แล้วแต่พอมันมาอยู่ในโหมดเนี้ย บางอย่างดิวไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจนเพราะว่าบางคําพูดมันสามารถทําให้ดิวเป็นเรื่องเป็นลาวได้เก็ตฟิลปะอันนั้นวันนี้จิตใจของเราได้ปลดล็อกกระสีเออถามอะไรอย่างเงี้ยกว่ามันได้ปลดล็อกไหมกับสงที่เราเก็บมานานกว่าที่จะได้พูดว่าความจริงมันคืออะไรที่เข้าโรงพยาบาลก็ก็ได้ปลดล็อกค่ะ ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ถามว่าถามว่าในวิวิคนั้นหลังจากที่พูดอะ่ะเราก็รู้สึกแย่ไปเลยนะอาทิตย์หนึ่งแต่มันก็เหมือนเป็นการทลายความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละอ,อันนี้มันโล่งเลยมั้ยมันก็ไม่ได้โล่งหรอกอแต่มันก็ดีขึ้นแล,แล้วเราวดิก็ต้องขอบคุณทั้งขอบคุณทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆสูม่มวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับ เพื่อนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้กำลังใจคือคือดิวว่าเอาตรงๆนะดิวว่าดิวไม่ได้รู้สึกใจดิวไม่ได้ดีขึ้นเพราะดิวได้ออกมาทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ใจดิวดีขึ้นเพราะพอดิวได้พูดออกไปแล้วดิวรับรู้ฟีดแบบของหลายๆคนรอบตัวมันก็ทำให้ใจเราฟูขึ้นใช่ดิวมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยบมากน้อยขนาดไหนดิวว่าในส่วนตรงนี้คะ่ะทาง ขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <c oughs> ทางกรมตำรวจแห่งชาติก็ก็น่าจะแบบว่าดูแลดิวประมาณนึงแล้วก็ส่วนในเรื่องความปลอดภัยอ่ะดิวดิวก็ดูแลตัวเองแล้วก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมูดที่แบบไปในที่ที่น่าก,กลัวหรืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็ไปดูว่าบางทีเราต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงบนสังคมไทยที่ว่า โลกเรามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริงแต่ดิวเชื่อว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายเนาะแล้วก็มีขื่อมีแปรแล้วในเวลานี้มันก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วมันก็มีอะไรแล้วก็ใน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 ,ในตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เชื่อในเรื่องเวรกรรมอะทำดีได้ดีทำช่วยได้ชัว่วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีและก็สามารถช่วยสังคมได้บ้างก็ขอให้มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาในชีวิตเราแล้กัน มอติอเรื่องความกล้าดิวความกล้าของดิวจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้นนเราได้มีการปรึกษากับสามีเราไหม <c oughs> ไม่ได้มีเลยค่ะ <c oughs> ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะแต่ว่าพอเราพูดออกไปแล้วมันกรกระทบทั้งธุรกิจสามีเราคนไปเปิด่ว่า <c oughs> คนอยู่ตรงนี้มันสูญเสียคว,วามเป็นส่วนตัวเยอะไหม อไม่คะ่ะไม่ได้กระทบไม่ได้กระทบในส่วนของธุรกิจของสามีเลยนะคะต้องส,ส่วนในส่วนของ,ของเซฟเนี่ยต้องชี้แจงผ่านตรงนี้ได้เลยว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยในส่วนธุรกิจของเขาเพราะเขาไม่ได้ทําธุรกิจอะไรที่ไม่ดีแล้วก็แล้วก็เขาไม่ได้ทําอะไรที่มันจะสามารถกระทบกับเขาได้ถามว่าถามว่ามันอาจจะมีฟีดแบ็กบางฟีดแบ็กมาบ้างแต่อยู่มั่นใจว่าในในครอบครัวของเราอะค่ะเราเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไงแล้วก็ เราใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริง hmm. อะเนาะใช่และอยา่างของดิวเองนะคะร้านร้านเสริมสวยอยังไงบ้างที่มีคนดคนในโซนร้านเสืิมสวยใช่ไหมคะก็ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น <c oughs> แต่อย่างที่ดิวบอกอะค่ะว่าแบบบางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้นแต่บนบนบน, <c oughs> บนเราในยุคปัจจุบันนี้อะคะ่ะบ้านเมืองเราก็ค่อนข้างมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทําให้เราสามารถปกป้องตัวเองได้อะเนาะมันก็ เป็นไปในตามรูปแบบของมันแต่ถามว่าตอนนี้ถ้าถามถึงผลกระทบกับร้านเสริมสวยไหมบอกได้เลยว่าไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรเลยต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่น่ารัก <c oughs> กับเราทุกคนมากๆยอดก็คือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็น่ารักทุกคนก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะระหว่างที่เราออกมาพูดมีฝ่ายของข้ามเข้ามาพูกคามไม่ว่าให้เราหยุดพูดหรือว่าอนี้มันมีไหมไม่สามารถตอบได้เลยเรื่องนี้เรื่องของการข่มขู่ก็ม เรื่องของการควค,คุมไม่มีหรอกค่ะไม่มีหรอกคะ<ม>่ะเพราะว่าเพราะว่ามันก็เนาะค,คือคือเราก็ก็เป็นตามไหนตามน,นั้นอะไรแต่ก็ไม่มีปัจจัยอะไรทาให้เราหยุดที่จะดําเนินต่อเรื่องนี้ได้เลยนะครับหมายควาว่าอะไรนะคะหมายาว่าไม่มีปัจจัยอะไรจะทำมาหยุดเรื่องนี้ คือดูว่าเรื่องนี้มันก็มีกระบวนการแล้วมันก็มีสเต็ปของมันในการที่มันจะเป็นอยู่แล้วพอตอนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของทางตํารวจที่เขาจะต้องแฮนด์ดเรื่องนี้แล้วมันก็คือให้ตํารวจทําหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดไปอะไรเงี้ยค่ะส่วนตัวเราประชาชนคนไทยทุกคนอะไรเงี้ยเราก็เชื่อยังต้องเชื่อในความยุติธรรมอยู่เพราะเราก็ยังอยู่ในประเทศประเทศนี้ <c oughs> เราก็หวังให้มันออกมาให้ดีที่สุด แล้วดิวก็ต้องขอบคุณทางทางทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้มพบตรที่ต่อศัก์หรือใครก็ตามที่ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยผลักดันให้สิ่งที่ดิวพูดออกมามันมันไปในทิศทางที่ถูกต้องมันก็เลยก็พูดก็ตรงๆอะ่ะมันก็สร้างความหวังให้กับคนที่อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็เป็นแบบนั้นนะคะมันไม่ได้แบบ เกิดพูดไปแล้วมันหมดกําลังใจอ่ะได้บอกไหมแล้ตอนนี้ชีวิตของดิวเอง <c oughs> หลักๆคือเปอยู่ที่ไต้หวันเป็นหลักชีวิตของดิวก็ดิวยังทํางานอยู่ค่ะแล้วก็ก็ไม่ได้หลักๆอยู่ไต้หวันหรอกไป,ไปไปมาๆนะใช่ <c oughs> ปกติ <c oughs> ที่นี่เ,เรื่องคดีที่ทำลายร่างกายเราเราได้คุออยกับทนายมาว่ามันจะเอาผิดได้มากนะ้อยแค่ไหนในส่วนไหนยังไม่หมดอายุความค่ะคือถ้าหมายความว่า <c oughs> ถ้าเราจะเอาผิดอย่างเงี้ยมันยังมีเวลาอยู่เรายังทําได้ <c oughs> แต่ถามว่าถามว่าใน ความรู้สึกนะว,วันนี้เราจะเอาผิดแค่ไหนคือในในส่วนตรงนั้นน่ะเราก็เลยอยากพูดตรงๆอยากตอบให้มันถูกต้องให้มันทุกอย่างในวันที่ดิวมีทนาอยู่ข้างตัวแล้วก็อะไรที่มันถูกต้องไปอะไรอย่างเงี้ยไนนปอืมอใช่รายละเอียดอื่นๆของคดีก็ไปถามพี่ตุ้มได้เลยไปถามตำรวจได้เลยเพราะว่าอยู่ตอบมัวๆแล้วเดี๋ยวโดนอันดีพูดถึงแฟนห่อยระกัรค่ะหลายคนให้กำลังใจดิวหลายคนเป็นห่วงคดี ก็ขอบคุณยะ่ต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจอ่ะอดิวขออนุญาตหานเรื่องนึงก่อนก่นอ,อนหน้าที่เราออกมาแชร์คน,คนก็ขุดเอาคลิปเก่าๆที่เราเคยให้สัมภาษณ์มาว่ามันเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าที่โนนตอบรูปก็ก็แล้วแต่แล้วแต่แล,ละกับแบบไม่ไมยาไม่อยากย้อนไม่อดียอด๋ยว่ากนนดค่ะ